ฉันแค่อยากเป็นนกและบินขึ้นไปบนฟ้ากางปีกความอิสระและบินไปบนนภาในวันที่เบื่อผู้คนตัวฉันแค่อยากจะหนีให้ไกลลับตาในหัวมันใบของฉันไม่ตอบอะไรไม่ใครจะทักมา ขอฉันไม่ตอบอะไรไม่ใครจะทักฉันมา ขอฉันไม่เชื่ออะไรไม่ใครจะพูดยังไงกับคำสัญญาเชื่อมั่นตัวเองในสิ่งที่เป็นไม่เน้นหรอกคำสาบาน
ผมว่ามันคงจะดีนะ ถ้าคุณไม่ว่าผมขอไปไขว่คว้า ก็ไม่เข้าใจพวกเขาเป็นไรนักนะ กูโตมาด้วยลำแข้งซะด้วยไม่มีใครช่วยก็ไม่เคยว่าอะไรความฝันก็มีเป็นร้อยแต่กูไม่รู้ต้องไปยังไงให้ไว
ในใจมันร้อนดังไฟอยากพาตัวเองออกไปให้ไว อย่างน้อยมันคงจะดีถ้าบินออกไปเหมือนนก
ในใจฉันร้อนเป็นไฟคงเปรียบเสมือนวิหกแห่งเพลิงไม่รู้ต้องทำยังไงเดินมาตั้งไกลมันเหนื่อยเหลือเกิน
ตอนเด็กช่างฝันก็เพราะได้มีชีวิตที่มันยืนยาว โตมาได้รู้ความจริงอยากหนีทุกอย่างไป underground โลกความจริงจะมีทุกอย่างมีที่จะพลาว อีกอย่างที่มึงต้องมีถึงมึงไม่ดีพวกเขาก็เมิน โลกความจริงถึงมึงจะดีแต่อยู่ที่หลังเรื่องเงิน ความหวังถึงมึงจะมีแต่มันพังได้ถ้าไม่มีเงิน
ผมว่ามันคงจะดีนะ ถ้าคุณไม่ว่าผมขอไปไขว่คว้า ก็ไม่เข้าใจพวกเขาเป็นไรนักนะ กูโตมาด้วยลำแข้งซะด้วยไม่มีใครช่วยก็ไม่เคยว่าอะไรความฝันก็มีเป็นร้อยแต่กูไม่รู้ต้องไปยังไงให้ไว
ในใจมันร้อนดังไฟอยากพาตัวเองออกไปให้ไว อย่างน้อยมันคงจะดีถ้าบินออกไปเหมือนนก
ในใจฉันร้อนเป็นไฟคงเปรียบเสมือนวิหกแห่งเพลิงไม่รู้ต้องทำยังไงเดินมาตั้งไกลมันเหนื่อยเหลือเกิน
ตอนเด็กช่างฝันก็เพราะได้มีชีวิตที่มันยืนยาว โตมาได้รู้ความจริงอยากหนีทุกอย่างไป underground โลกความจริงจะมีทุกอย่างมีที่จะพลาว อีกอย่างที่มึงต้องมีถึงมึงไม่ดีพวกเขาก็เมิน โลกความจริงถึงมึงจะดีแต่อยู่ที่หลังเรื่องเงิน ความหวังถึงมึงจะมีแต่มันพังได้ถ้าไม่มีเงิน ฉันแค่อยากเป็นนกและบินขึ้นไปบนฟ้ากางปีกความอิสระและบินไปบนนภาในวันที่เบื่อผู้คนและฉันแค่อยากจะหนีให้ไกลลับตาในหัวมันใบของฉันไม่ตอบอะไรไม่ใครจะทักมา
เพราะฉันไม่ตอบอะไรไม่ใครจะทักมา เพราะฉันไม่ตอบอะไรไม่ใครจะทักฉันมาเพราะฉันไม่เชื่ออะไรไม่ใครจะพูดยังไงกับคำสัญญาเชื่อมั่นตัวเองในสิ่งที่เป็นไม่เน้นหรอกคำ